ไม่ต้องเล่นให้อันดับสูงอย่างใครเขา เอาแค่เรารอดวันนี้พอแฮะทุ่มสุดตัวสาวไทยต้องรอด สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun โอ้โห ทุกคนวันนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันนี้ต้องรอด VNL 2025 week 2 สนาม 2 ฮ่องกง 21 มิถุนาสาวไทยจะวัดกับสาวเช็ก 13 เจอ 14 มีเดือดแน่ทุกคน สาวไทยต้องหนีตายจากทีมท้ายตารางให้ได้ ไม่แค่นั้น ติ้งต่างแพ้แล้วก็ อันดับโลกหล่นตุบๆ ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ Happy birthday to you มาได้ไง Happy birthday สำหรับน้องยูฟ้าบ้าพลังของเรา น้องดลพรสินโพก่อนนะทุกคน ครบ 21 แล้วบวชได้ฮะไม่ใช่ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวยๆ รวยๆ มีความสุขมากๆ แล้วก็เล่นแข็งแกร่งขึ้น เล่นดีขึ้นนี่จนเป็นแบบ top form เลยนะ ติดเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ อันดับแรกเราไปดูอัปเดตตาราง VNL 2025 วันนี้เลยทุกคน 21 มิถุนายน 68 นะคะ อันดับตารางคะแนน VNL ล่าสุด หลังจากที่อิตาลีเอาชนะญี่ปุ่นไปแบบเมามัน โอ้โห เปรียบเสมือนคู่ชิง เอาชนะไปแบบหืดขึ้นคอทุกคน 3-2 เซตนะคะ ก็ขึ้นไปยืนอันดับ 1 อันดับ 1 อิตาลีแข่ง 7 ชนะ 7 แพ้ 0 มี 19 คะแนน อันดับ 2 โปแลนด์นะคะ แข่ง 7 ชนะ 6 แพ้ 1 มี 18 คะแนน อันดับ 3 ตุรกี แข่ง 6 ชนะ 6 แพ้ 0 มี 16 คะแนนนะคะ และญี่ปุ่นตกไปอยู่อันดับ 4 แข่ง 6 ชนะ 5 แพ้ 1 มี 15 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 5 บราซิล แข่ง 6 ชนะ 5 แพ้ 1 มี 14 คะแนน 6 เยอรมัน แข่ง 7 ชนะ 4 แพ้ 3 มี 13 คะแนน 7 จีนนะคะ แข่ง 6 ชนะ 4 แพ้ 2 มี 12 คะแนน และ 8 โอ้โห เช็กสเกียทุกคน แข่ง 6 ชนะ 3 แพ้ 3 มี 7 คะแนนนะคะ เราจะเจอเขาวันนี้ เมื่อวานนี้ยังอยู่แบบ 13 อยู่เลย อันดับ 9 โดมินิกัน แข่ง 6 ชนะ 3 แพ้ 3 มี 7 คะแนน อันดับ 10 เนเธอร์แลนด์ แข่ง 6 ชนะ 2 แพ้ 4 มี 8 คะแนน อันดับ 11 ฝรั่งเศสสาวฟรานซ์แข่ง 6 ชนะ 2 แพ้ 4 มี 7 คะแนน และอันดับ 12 บัลแกเรียนะคะ แข่ง 7 ชนะ 2 แพ้ 5 มี 7 คะแนน 13 USA อเมริกา แข่ง 6 ชนะ 2 แพ้ 4 มี 6 คะแนน 14 เบลเยียม แข่ง 7 ชนะ 2 แพ้ 5 มี 6 คะแนน 15 แคนาดา แข่ง 7 ชนะ 2 แพ้ 5 มี 5 คะแนน และตุบไปอยู่ 16 สำหรับสาวไทย ไทยแลนด์ แข่ง 6 ชนะ 1 แพ้ 5 มี 4 คะแนน โอ้ ถ้าเกิดวันนี้เราแพ้แล้วก็เราจะเป็นแข่ง 7 ชนะ 1 แพ้ 6 แล้วก็คงตกตุบไปอยู่ 17 แน่นอนทุกคน 17 ยังคงเป็นเกาหลีนะคะ แข่ง 6 ชนะ 1 แพ้ 5 มี 3 คะแนน และ 18 รั้งท้ายด้วยสาวเซอร์เบีย แข่ง 6 ชนะ 0 แพ้ 6 มี 4 คะแนนนะคะ เราเหลือแข่งทั้งหมดเนี่ย อีก 2 นัดสนาม 2 นะคะ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะ เช็กกับบัลแกเรีย แล้วก็อีก 4 นัดจากสนาม 3 นะคะ เมกาเยอรมันโดมินิกัน แล้วก็แคนาดา เพราะฉะนั้นวันนี้เรียกได้เลยว่าเป็นแมตช์ที่แบบสาวไทยต้องปล่อยหมดแม็กนี่ต้องใส่กันหมดเลยนะ ไม่งั้นหล่นตุบๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ เรามาคาดการณ์คะแนนสะสมในอันดับโลกกัน ว่าเราจะได้รับหรือว่าเสียจะบวกจะลบอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ จากการจบแมตช์ที่เราจะเจอเช็กเกียวันนี้ทุกคน ถ้าเราชนะ 3 โบ เราจะบวกหวานๆเลยนะคะ 10.86 ชนะ 3-1 บวก 8.36 ชนะ 3-2 5 เซตบวก 5.86 แต่ถ้าเราแพ้แล้วเราก็แพ้ 2 ต่อ 3 เซตนะคะ ลบ 4.14 แพ้ 1 ต่อ 3 เซต ลบ 6.64 ถ้าแพ้ 3 โบปึ๊บ ลบ 9.14 ทุกคน ถ้าเราต้องการที่จะแซงขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 13 ของโลกแล้วก็เราจะต้องแบบ คือจะต้องออกชนะอย่างเดียวอะออกชนะ 3-0 หรือ 3-1 โอลี่ทุกคน และเราก็จะได้แซงได้นะคะ และในทางกลับกัน ถ้าเราแพ้แล้วแล้วก็ คะแนนสะสมของเราก็จะหล่นฮวบเลยทุกคน สมมุติติ้งต่างติ้งต่างนะครับ สมมุติเราแพ้ 2 ต่อ 3 เซตเนี่ยลบ 1 4.14 ใช่ไหมเรายังจะคงอยู่อันดับที่ 14 ต่อ แต่ถ้าเกิดเราแพ้ 1 ต่อ 3 เซตเราจะลบ 6.64 เราก็ตุ๊บไปอยู่อันดับที่ 16 ถ้าเราแพ้ 3 โบ เราก็จะลบ 9.14 เราจะตุบๆไปอยู่ที่ 17 ของโลกทันทีทุกคน โอ้โหนากอนากอ อันนี้คืออัปเดตคะแนนอันดับโลกล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ 20 มิถุนายน 68 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เฮ้ยลุ้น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 มาก ๆ เลยนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีรายชื่อของน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ เข้ามาแต่ว่าพี่โจก็เชื่อว่าคิดว่าอาการบาดเจ็บของน้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยน่าจะดีขึ้น พี่ออสก็เลยส่งรายชื่อมา เพราะว่าวันนี้เป็นแบบเหมือนแบบแมตช์ที่เราต้องแบบลุยแบบสุดกำลังเลยนะคะ ก็แฟนๆ FC ก็เม้นเชียร์และส่งกำลังใจให้กับสาวไทยกันเยอะๆนะคะ วันนี้ 15:30 น.บิ๊กแมตช์ไทยปะทะกับเช็กเกียเดือดแน่นอน เชียร์พร้อมกันในไลฟ์สดช่องพี่โจเลยนะ JOE fit&fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้ง ขอบคุณครับไทยแลนด์สู้เว้ยวันนี้แหละ